ก็ขอบคุณ พีพีนะครับที่ เป็นเหมือนคนที่ร่วมประสบการณ์ชีวิตกับผมตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้อีก แล้วก็อยู่ในทุกๆช่วงเวลาของผม แล้วก็เป็นเป็น buddy ทำงานของผมที่ ผมคิดว่าดีที่สุด ที่ ในชีวิตผมจะเจอคนคนหนึ่งที่มาร่วมงานกับผม แล้วก็ร่วมชีวิตเดินทางชีวิตกับผม ได้นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะยินดี
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
ก็สำหรับพีรู้สึกว่า ถ้าเล่นกับคนอื่นก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมพี่อาจจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าให้เล่นแล้วมันดีที่สุดสำหรับความรู้สึกพี่นะพี่ว่า ก็ต้องเล่นกับบิวกิ้น เออก็ขอบคุณที่ ที่คอยอยู่ด้วยกันคอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นเพื่อนที่ดีเป็น เป็น คนที่ร่วมงานที่ดี ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ที่เกิดขึ้นขอบคุณที่ เดินไปพร้อมๆกัน